สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับ ไก่ใต้น้ำครับแต่ว่ามีแต่น่องนะครับมื้อนี้ครับมีมาหาน่องครับผักกับผักแก้มเฮาก็มีนี่ครับมีผักกาดดอกมีต้นหอมครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง พูนนะอู้ยไอ้จนทวนหนึ่งเหลียวใหม่ๆเลย มามามาแซ่บๆบ่าวหรีดครับพี่น้อง <coughs> มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่เมืองหนองนานำครับมามามาไก่ไต่น้ำโอ้ยแซ่บๆเลยครับพูดนะ อืม อืมหอมเครื่องขนาดนี้ บ่าวหรีดใส่เครื่องหลายหลายครับพี่น้อง อืมเฮ็ดแบบใหม่ๆ อุ้ย พูดนะน่องใหญ่ๆพี่น้องไอทวนๆ อืมหอม ผักกาดดอกงามงาม อืม อืม เป็นดีขนาดเลยครับพี่น้อง สมุนไพร อืมน้ำแห้งไหมบ่มีน้ำสดเลยบัดนะ อืม ปื๊ด น่องนี่แม่พี่น้อง <laughs> อุ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย ไอทวนๆ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน อืม แซ่บขนาด เปื่อยดีขนาดเลยครับ แซ่บ โอ้ นัวขนาด หอมสมุนไพร พุ้น โอ้ น่องยังมา อืม ฮ้อน อืม ฮ้อน อืม ปากเปื้อนมือเปื้อนล้างก่อนเนาะครับเนาะ สะใจขนาดเลย จะลองยังไง จะคำก่อน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไก่ใต้น้ำแซ่บแซ่บครับพี่น้อง ในคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับ ถ้ากินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีดและเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดมาตลอดเวลาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ